ฮัลโหล
อาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์เป็นยังไงคะสำบายดีบ่
เดี๋ยว สบายดีครับ <laughs> ยินดีครับ
หมู่บ้านนี่ <laughs> หมู่บ้านนี่เป็นยังไงโชคดีบ่หมู่บ้านนี่
บัวครับไม่ไง ผมยอมรับว่ารุดครับ
โอ้ เลขที่หยังคือมาออกเบิ้ลเนาะเบิ้ล
เรื่อย เรื่อย
ค่ะ
ต้อง ผมยางลงพักก่อนผมยางลงทางไหนก่อน แป๊บหนึ่งครับเด้อ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
ยางแห้งไม่ได้นะควายยางเอา
ค่ะค่ะ
เนี่ย ยางร่ม
ค่ะค่ะ ขาบ่ค่อยดีมันบ่ค่ะอาจารย์
เป็นไอ้ โรคนั่นใจ ครึ่งซีกนะครับ
อืมอืมอืมเข้าใจอยู่ค่ะเออหายหายเร็วๆเด้อค่ะ
ครับผม <laughs> ใช่ไหมบางทีบอกผมบอกเขาจะบอกไหนมันก็ยากนะบอกผิดว่าถูกอยู่ครับ
ค่ะเข้าใจอยู่เพราะว่าเฮากินยา
ครับ
กินยาเกี่ยวกับตัวนี้หลายบางครั้งอ่ะเพราะว่าคนคือว่าแล้วเนาะเพราะว่า ถ้าจะเว้าตรงๆมัน กำ อัมพฤกษ์ข้างนึงมันบ่ค่ะอาจารย์
ผม
ค่ะก็เลยเว้าผิดเว้าถูกบ่เป็นหยังค่ะบางครั้งก็ตัวเลขชัดเจนบ่ว่ากันค่ะบ่มีผู้ใดอยากเป็นค่ะ
บอกไปแล้วมือบอกไปมือเข้าใจยากนะครับผมมันเมาเนี่ยมันคือ
แม่นค่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่ได้ถือสาค่ะ เพราะว่ามันก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นนะคะเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตบางครั้งเฮากินยาหลายก็
ก็บอกว่า ครับ
เกี่ยวกับเส้นเนาะเส้นมันกระตุกก็เลยเว้าบางคนก็สิว่าเว้าติดอ่างติดหยังแต่ว่าก็จุดประสงค์ของอาจารย์ก็อยากเอาแนวทางมาแบ่งปันบ่เป็นหยังค่ะ
ครับ ผมมีแนวทางอะไรเขายอมรับมันรุดครับเที่ยวนี้
ค่ะหลุดบ่เป็นหยังค่ะมีเขามีหลุดงวดนี้เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
เฮ็ดได้หรอครับ
โอเคพร้อมแล้วค่ะ
มี9901ครับ
ข้างบนข้างบนแม่นบ่ค่ะอาจารย์
วิ่งบนครับ901ครับ
วิ่งบน
901
วิ่งบนมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
มันไม่ผมให้จุดที่คือ0ครับ
เดี๋ยวนะค่ะมีเก้า มีศูนย์มีหนึ่งเน้นเลขศูนย์แม่นบ่ค่ะอาจารย์
0ครับ
เน้นเลขศูนย์
อันนี้ปล่อยช่วงนะครับเด้อ แล้วก็เขียนเลข ไอ้5 6 7ครับอันนี้ เลขติดครับ
เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเป็นเลขติดบนบ่ค่ะ
ครับครับ
ติดบน
แบบว่าเอาทางนี้ไปจับโยงให้กับ3ตัวนี้นะครับเด้อครับ วันนี้เอาตัวจริงครับวันนี้
จับคู่มันบ่ค่ะอาจารย์
คู่บันนี้ครับ
ค่ะตัวจริงคือจับคู่
เอา0ครับ
ศูนย์ค่ะ
04ครับ
04ค่ะ
05
05ค่ะ
06
06ค่ะ
07ครับ
07ค่ะ มีเลข3ตัวบ่คะอาจารย์
ผมไม่อยากให้เอาเนี่ยแต่คนให้มันก็ มันจะผิดเอาอะไรเนาะเนาะ
ค่ะ
โอ้098ครับ ว่า
0
078ครับ
078
มันนี่803ครับ
803
ครับ แล้วก็ แค่นี้นะครับเด้อ
ข้างล่างบ่มีข้างล่างนี่เลข2ตัวนี่สามารถไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับแต่ว่าทางเนียนบนครับ
อ๋อ
เนียนบน
มี04 05 06 07อาจารย์เน้นชุดได้ค่ะ
เอา08นั่นครับ08ครับมันเรื่องครับ80ครับเมื่อ08เด้อ80ครับ
80 04 05 06 07กับ80เน้นชุดได้ค่ะอาจารย์
ครับ เน้น07
เน้น07
ครับ
เลข2ตัวนี้สามารถไปกลับบนล่างได้แม่นบ่คะแต่ว่าเน้นบนแม่นบ่ค่ะ
ครับเน้นบนครับ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวมันผมให้เลขวิ่ง901ครับ มาตัวหนึ่งนะครับเด้อ
ไปกลับ
แต่ครับผมมา เรียกผมมา0กับ1แต่ว่าผมเอา0ไหนครับ
ค่ะ
ครับอันนี้มันเลขติด6 7เนี่ย มันต้องมาตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเอา3ตัวเอายุ่งใส่เอายุ่งกันนะครับ3ตัวหนากับ3ตัวมันยุ่งจับคู่นะครับ
ค่ะสรุปแล้วเหมือนซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะเดี๋ยวนนทิยาขอทวนตัวเลขจักน้อยนึง
ผมครับเนี่ยนะครับเด้อ
ค่ะ แนวทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่1พฤศจิกายน2566อาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลนมี9มี0มี1เน้นที่เลข1
ครับ
เลขติดบนนี่มี5มี6มี7
ครับผม
เลข2ตัวนี่สามารถซื้อได้บนล่างไปกับมี04 05 06 07กับ80ตัวเน้นคือ07ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับผม
สำหรับเลข3ตัวให้มา2ชุดคือ078 803ตรงกันปะคะ
ครับ ครับผมตามตรงครับผม
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงหายเร็วๆเด้อค่ะ
ผมขอให้ทุกคนให้เจริญรุ่งเรื่องครับมีโชคมีชัยครับมี
ค่ะ
เงินมีกินเนี่ยเธอตรงนั้นกันนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฟิตครับยอมรับครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ครับผมสวัสดีครับ
นะคะผมเป็นพี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์นำโชคนะคะเพิ่นเป็น จะว่าตรงๆเพิ่นเป็น สุขภาพบ่ค่อยดีนะคะเพิ่นเป็น อัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งครึ่งครึ่งตัวนะคะ ก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นนะคะ เพิ่นก็อัธยาศัยดีมากนะคะ เพิ่นก็ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ ทางช่องเฮานี่ก็ เป็นสะพานบุญให้ทุกคนนะคะ ตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดก็บ่ว่ากันนะคะเพิ่นก็เอามาแบ่งปันเพื่อเลขเขาบางครั้งก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวนะคะ เลขเพิ่นก็ให้มักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะ แต่ว่าคำเว้าของเพิ่นบางครั้งเพิ่นก็จะเว้าติดติดขัดขัดๆนะคะ เพราะว่าเพิ่น เป็นอัมพฤกษ์นะคะอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งตัวนะคะ แต่ว่าตัวเลขก็ยังชัดเจนนะคะก็อย่าไปถือสมถือสาเพิ่นนะคะ แต่ว่าจุดประสงค์ของเพิ่นคืออยากจะแบ่งปันนะคะ นุ่นยาจะทวนตัวเลขอีกรอบนะคะ แนวทางของอาจารย์นำโชคนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นนี่สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เพิ่นให้9กับ0กับ1เน้นที่เลข0นะคะ เลขติดบนนะคะ5กับ6กับ7นะคะ จับคู่ให้เลข2ตัวนี้สามารถไปกับบนล่างนะคะ เพิ่นให้04 05 06 07 เน้นที่ 07 ตัวกันคือ 80 นะคะ เลข 3 ตัวให้มา078 กับ 803 นะคะความเป็นจริงเพิ่นก็บ่อยากให้เลข 3 ตัวเพิ่นบอกว่าเลข 3 ตัวมันบ่ค่อยเข้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ก่อนหน้านี้แนวทางของอาจารย์บางครั้งกับเขาสองงวดสามงวดซ้อนนะคะเพิ่งจะมาเว้นนะคะเขาก็ค่อยติดตามน้ำกันว่าแนวทางของเพิ่นงวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ นนทิยาก็ขอจบแนวทางของอาจารย์นำโชคงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ